Record นะครับ 3 2
ชาวลัคนาราศีตุล ดวงชะตาของท่านในเดือนเมษายน 2568 เดือนที่ดาวอาทิตย์มหาอุดนะครับทรงคุณเป็นมหาอุดและดาวอาทิตย์มาจากเรือนลาภะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีตุลอย่างมาก แต่ก่อนจะฟังรายละเอียดนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ ดูดวงดี Bright TV Bright Today ไว้ในทุกช่องทาง และทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง ชาวลัคนาราศีตุลคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน ดาวศุกร์ยังคงเป็นมหาอุดแต่อยู่ในเรือนอาริ เหนื่อยหน่อยงานเยอะหน่อยแก้ปัญหาเยอะ แต่ก็เป็นการแก้ปัญหาที่เห็นผลลัพธ์เห็นความสำเร็จ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะไปเป็นมหาอุด แสดงว่าการเงินการทองในช่วงกลางๆเดือนไปแล้ว น่าจะคล่องตัวขึ้นจับจ่ายใช้สอยอะไร น่าจะแฮปปี้ปลอดโปร่งขึ้น 1-5 ขับรถขับราให้ระวังระวังการเจ็บเนื้อเจ็บตัว หรือให้ระวังปากเสียง 6-10 ขยับดีขึ้นจะมีชื่อเสียงโดดเด่นในงานที่ทำอยู่ 11 จนถึง 15 ช่วงนั้น ระวังในเรื่องของการเงิน ซึ่งคุณก็อาจจะระวังอยู่แล้ว แต่มันมีคนที่อาจจะเข้ามาแล้วเอาเปรียบเราทำให้เราจุกจิกใจอยู่ 16-20 สัมพันธภาพเรื่องความรักอื่นๆ ไม่ค่อยแฮปปี้นัก ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารโยกกัน ดาวอังคารกับดาวอาทิตย์ไม่ถูกกัน ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองความรัก ส่งผลให้อารมณ์ร้อนหรือมีเรื่องปะทะคารมกันในเรื่องรักๆใคร่ๆในช่วง 16 ถึง 20 21 ถึง 25 งานมีความสำเร็จดี แต่มักจะมีความขัดแย้งทะเลาะกันความเห็นไม่ลงกันในฝ่ายในส่วนที่คุณทำอยู่ที่เข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ แล้วก็ 26 จนถึง 30 เมษายนช่วงนั้นงานยังขยับดีอยู่แต่ความรักอื่นๆน้อยใจไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นัก ชาวลัคนาราศีตุลคุณนะครับ ต้องบอกว่าดาวพฤหัสกับดาวศุกร์สลับเรือนกัน แต่เป็นการสลับเรือนของดาวที่อยู่ในเรือนอริและเรือนมรณะ พยายามอย่าไปขัดแย้งจุกจิกอะไรใดๆกับใคร เพราะว่ามันจะทำให้คุณเองนั้นรู้สึกอื่นๆ รู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้นักทำให้บรรยากาศมันขุ่นบรรยากาศมันอึมๆเซ็งๆ นี่คือสิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวัง ในเรื่องของความรักคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วนะครับ ให้ระวังปากเสียงจุกจิกยิบย่อยกับความทิฐิหรือความไม่ค่อยลงกัน คนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้มีโอกาสไปเจอกับคนที่มีโปรไฟล์ฐานะการศึกษาการงานดี แต่เป็นการคบหากันแบบว่า ไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าที่ควร บางรายที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลเกิดเป็นความรักในแบบที่เรียกว่ารู้ทั้งรู้ว่าเป็นไปไม่ค่อยได้ แต่ก็พยายามจะเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องในทุกๆมิติทุกๆอนู เกี่ยวกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคุณอยู่นั่นเอง นี่คือชาวลัคนาราศีตุลเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนหนึ่งแห่งการเริ่มต้นนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานใหม่ๆ ที่จะนำพามาซึ่งชื่อเสียงในอนาคตทำอะไรขอให้ตั้งใจ ถ้าเกิดจะเข้าไปในเกี่ยวข้องกับเรื่องของโซเชียลศึกษาเกี่ยวกับงานโซเชียลให้ดี และคุณก็จะทำให้มันมีความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอัน มีคนให้การตอบรับ มีอะไรที่ดีเข้ามาสู่ชาวลัคนาราศีตุลในอนาคตอย่างแน่นอน ซินแสหมิงขอให้คุณโชคดี สวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล
โอเค record 3 2
ชาวลัคนาราศีกุม ดวงชะตาในเดือนเมษายน 2568 จะเป็นอย่างไรตั้งใจฟังให้ดี เดือนที่ดาวอาทิตย์เข้ามหาอุดแล้วโยกกับลัคนาราศีกุม แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามดูดวงดี Bright TV Bright Today ไว้ในทุกๆช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงกดไว้เลยนะครับ ติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระและความรู้ความบันเทิงก่อนใคร เป็นเดือนนะครับ เมษายนที่ชาวลัคนาราศีกุมได้รับความสำเร็จความโชคดีความมั่นคงในเรื่องของการงาน เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณได้เริ่มงานอะไรบางอย่าง แล้วก็จะทำให้คุณเองนั้นหยิบจับอะไรต่อมีอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีความมั่นคงในเรื่องของความเป็นอยู่ในเรื่องของการเงิน 1-5 เป็นความโชคดีเป็นความสำเร็จ 6-10 คนรักเก่าๆ คนเคยคุยเก่าๆ มีโอกาสติดต่อกลับมา 16 จน 11 จนถึง 15 16 ถึง 20 ดีตลอดมีความสำเร็จตลอด หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง 21 ถึง 25 การงานมาแบบรีบๆเร่งๆ แต่ก็จะมีความสำเร็จดี 26 จนถึง 30 มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน นะ ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครอง ทรงคุณเป็นมหาอุด คุณจะได้รับการสนับสนุนจากคนรักคู่ครองหรือเพศตรงข้ามในทุกๆประตู ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวเจ้าเรือนลาภโคจรนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์เงินทองไหลมาเทมาตลอด มีความโชคดีในเรื่องของการเงินการทอง ดาวศุกร์ไปลอยเด่นอยู่ในเรือนการเงิน ส่งผลให้จะมีเงินมีทองเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้ไม่ขาดมือดาวเสาร์ยังคงเป็น องค์เกณฑ์นรเกณฑ์อยู่มีความมั่นคงดีแต่ให้ระวังเรื่องของคำพูดคำจา นะครับนิดนึงแล้วก็เรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กจะเล่นจะเม้นจะแสดงออกอะไรใดๆขอให้ รอบคอบอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของตนอย่าเข้าไปยุ่ง นะครับอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับมันทำให้จุกจิกและยุ่งยากใจเหมือนกัน อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีกุมภาพสรุปโดยรวมๆในช่วงเดือนเมษายนนั้นขอให้คุณได้รู้ไว้ว่าการงานจะมีความสำเร็จขอให้คุณตั้งใจขอให้คุณทำอะไรแบบจริงจังเพราะว่าในดวงนี้มักจะมีจังหวะที่ดีเข้ามาให้คุณเองนั้นได้เข้าไปเกี่ยวข้องอยู่เสมอมีโอกาสจะได้เงินจากงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่กำลังเริ่มที่จะทำนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นคนโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกใจ ดาวเกตเล็งลัคนาราศีกุมมีโอกาสพบคนที่ถูกใจแบบบังเอิญนะคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วคู่ครองจะให้ลาภให้โชคให้สิ่งที่ดีกับคุณคุณจะมีความรู้สึกถึงการได้มาถึงการได้รับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทองข้าวของหรือสิ่งมีค่าหรืออะไรต่างๆที่จะได้จากคนรักคู่ครองอย่างแน่นอน อย่ากระนั้นเลยชาวลัคนาราศีกุมคุณยังมีดาวอีกหนึ่งดวงที่ส่งผลดีกับชะตาของคุณอย่างมากนั่นก็คือดาวเกตที่เมื่อกี้ผมได้เกริ่นไปแล้วแล้วเล็งลัคนาราศีของคุณอยู่หาโอกาสไปไหว้พระทำบุญบ่อยๆไปมูไปขอพรหรือว่าไปไหว้พระกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเดือนนี้คุณจะได้รับพลังงานที่ดีแบบแปลกประหลาดและนำพามาซึ่งโชคดีความสำเร็จให้กับคุณอย่างแน่นอนขอให้คุณชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีคิดสิ่งใดประการใดสำเร็จดังใจทุกประการ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล
ดวงชะตาในเดือนเมษายน 2568 แล้วก็ในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีมิถุน ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ในทุกๆช่องทางนะครับของ Bright TV Bright Today แล้วก็ทุกโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง ลัคนาราศีมิถุนก่อนอื่นเลยบอกให้ฟังว่าดาวอังคารย้ายมาทับลัคนาของคุณ นะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้มาพักหนึ่ง นะครับ และเดี๋ยวดาวอาทิตย์ช่วงกลางๆเมษายนจะย้ายไปอยู่ในเรือนลาภะหรือว่าเรือนลาภได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ไอ้ยะแสดงว่าเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนจะหาเงินทองได้ดีตั้งแต่ต้นเดือนนะ ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 5 มีอินคัมมีรายรับพิเศษเข้ามาตลอด
แกล้งนี่อย่างมัน
ถือว่าเป็นอะไรที่แฮปปี้สดใส แล้วก็ 6-10 มีการเดินทางสั้นๆ อาจจะหมายถึงการได้ไปเที่ยว หรือการไปทำงานอะไรนอกสถานที่ก็เป็นไปได้ 11 จนถึง 15 16 ถึง 20 ช่วงนั้นชื่อเสียงดีมาก การงานมีความสำเร็จดี แล้วก็เป็นอะไรที่คุณเบิกบานแจ่มจิตสบายใจแฮปปี้สดใส 21 จนถึง 25 เสน่ห์แรงนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุน ดาวศุกร์นะครับเป็นมหาอุดอยู่ในภพลอยกลางฟ้าแล้วก็อยู่นะครับกับดาวราหูการติดต่องานต่างประเทศจะมีความสำเร็จดี คุณมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นใครเห็นใครรักใครเห็นใครก็ชอบ แล้วก็ 26 จนถึง 30 ช่วงนั้นจะมีการตัดสินใจอะไรที่สำคัญในเรื่องของการงาน อย่ากันนั้นเลยชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูที่อยู่ในเรือนวินาศนั้น ชะตาชีวิตของคุณน่าจะต้องนะครับเข้าไปเกี่ยวกับงานด้านโซเชียลมีเดียเยอะไม่ว่าคุณทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องใช้เกี่ยวกับโซเชียลเยอะมากๆ มันมีในส่วนที่ดีคือมันทำให้กิจการของคุณก้าวหน้าไปทางที่ดี แต่ส่วนย่อยๆ ที่ต้องระวังคือระมัดระวังเรื่องของการแสดงออก ทางโซเชียลมีเดียด้วย เพราะว่าดาวมันก็อยู่ในเรือนวินาศนะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมิถุน เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณไปอยู่ในเรือนวินาศนั้นในทางที่ เด่นชัดก็หมายถึงงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโซเชียล แต่คำว่าวินาศก็แฝงไว้ด้วยสิ่งที่ต้องระมัดระวังไว้ด้วย อาจจะมีงานที่ทำทั้งแบบเปิดเผยและงานที่ทำในทางลับเป็นไปได้ทั้งสองทาง แต่ก็เอาเถอะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่เปิดเผยหรืองานที่ทางลับล้วนแล้วแต่นำพามาซึ่งความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนทั้งสิ้น ในเรื่องความรักนะครับ ในเดือนเมษายนเป็นเดือนแห่งความใจร้อนปากไว นะครับ บางทีก็คุยกันไม่เท่าไหร่ก็เกิดการขัดแย้ง เกิดการถกเถียง เกิดความไม่พอใจ ฉะนั้นอะไรที่อารุ่มอร่วยได้ก็ควรทำอะไรที่เลี่ยงได้ที่จะไม่ให้มันเกิดความสัมพันธ์ที่จุกจิกยุ่งยากก็ควรทำนะ ผมบอกไว้ให้เท่านี้แหละชาวลัคนาราศีมิถุน พยายามอย่าไปต่อปากต่อคำอะไรกันมาก เรื่องเล็กๆน้อยๆปล่อยผ่านเลย แล้วคุณจะแฮปปี้มากๆกับความสัมพันธ์ในช่วงเดือนเมษายนตรงนี้ ก่อนที่จะจบนะครับ ในคำพยากรณ์ตรงนี้บอกให้ฟังก่อนว่าในภาพสรุปโดยรวมๆของชาวลัคนาราศีมิถุน ผมมองเห็น ตามดวงตรงนี้ว่าดาวศุกร์มหาอุดนั้น ให้คุณค่ากับชะตาชีวิตของคุณอย่างอเนกอนันต์ ใครที่กำลังจะเริ่มธุรกิจทางไกลต่างประเทศ หรือโซเชียลมีเดียในเดือนนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอให้โชคดีไปก่อน สวัสดีครับ
คัดครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล